อัดคลิปสอนงานนะครับ สอนการใช้โปรแกรมหรือว่าการใช้แอป ใครก็อยากได้ตัวชี้เมาส์ใช่ไหมครับ cursor ไว้ควบคุมว่าเราจะใช้งานกดปุ่มนี้ปุ่มนี้ปุ่มนี้อะไรอย่างเงี้ย อยากจะใช้เมาส์แบบเนี้ย รุ่นอื่นมันได้แต่ซัมซุงครับซัมซุงมันยากซะเหลือเกิน คลิปนี้สำหรับซัมซุงแต่รุ่นอื่นก็จะลองทำให้ดูสวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะมาแนะนำสั้นๆนะครับ เกี่ยวกับการใช้งาน โทรศัพท์มือถือนะครับ ผ่านพอร์ต หรือว่าสาย OTG นะครับผม OTG หรือว่าตัวแปลงแจ็ค USB เข้ามือถือนั่นแหละครับ นะครับ จะมี 2 แบบแบบโทรศัพท์ทั่วไปจะเป็นแจ็คแบบนี้ ตามเนี่ยคือโทรศัพท์ทั่วไปจะใช้รุ่นนี้นะครับ แต่ของผมจะเป็น Samsung เป็น Samsung ก็จะเป็นวงกลมลีๆเดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูนะครับชัดๆนะครับผมนี้เวลาเราจะสอนงานหรือว่าสอนการใช้งานโปรแกรม มันต้องมี <coughs> ตัวชี้หรือหัวเมาส์เนี่ย cursor เขาเรียกไปชี้ตำแหน่งว่าให้กดตรงนี้ตรงนั้นหรือว่าสอนงานไปที่ปุ่มนี้ปุ่มนี้อะไรประมาณนี้นะครับ แต่ว่ามือถือทั่วไปเดี๋ยวนี้มันก็มีมาให้นะ แต่ว่ามันจะเกะกะหน้าจอนะครับ คือมันจะมีพื้นสำหรับวางเมาส์ใช้มือลากตรงนั้นมันก็จะขึ้นหน้าจอมาด้วย เพื่อจะใช้ตัวนั้นเป็นเมาส์หรือว่าจะใช้ปากกาวาดเอาก็ได้ว่าให้กดปุ่มนี้ปุ่มนี้นะ ผมว่ามันจะยุ่งยากนะครับ ผมก็เลย <coughs> มันใช้เมาส์แบบนี้ก็ได้ครับผมเมาส์คอมธรรมดานี่แหละครับเมาส์คอมเมาส์โน้ตบุ๊ก ใช้ได้ทั้งเมาส์สายและเมาส์ไร้สายแบบนี้นะครับ เพราะว่าพอดีผมไม่มีเมาส์สายนะครับ ก็เลยจะใช้เมาส์ไร้สายแบบนี้ แล้วก็สามารถต่อคีย์บอร์ดได้ด้วยนะครับผมด้วยสาย OTG แต่ว่าคีย์บอร์ดก็ไม่จำเป็นแต่จะลองให้ดูเฉยเพราะว่าคีย์บอร์ดเรากดในมือถือก็ง่ายอยู่แล้วนะครับ แต่ใช้ได้ แต่ใช้กับคีย์บอร์ดเนี่ยมันจะรู้สึกจะพิมพ์ได้เฉพาะภาษาอังกฤษครับ ภาษาไทยไม่ได้นะครับ ใช้ในมือถือ ถ้ารุ่นอื่นทั่วไปมันไม่มีปัญหา อย่างตัวนี้เป็นของ oppo f7 นะครับ ที่ผมเคยใช้ก็เสียบสาย OTG ทั่วไปได้เลย แล้วก็เข้าไปเซตค่าได้เลย ผมให้ดูของรุ่นนี้ก่อนนะครับ เป็นของ oppo นะครับ oppo f7 เป็นเครื่องเก่าของผมนะครับ นี่นะครับ การเปิดใช้งาน OTG ก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไร เข้าไปที่เมนูตั้งค่านะครับ ตั้งค่าขึ้นมาหน้านี้ก็เลื่อนไปที่ ตั้งค่าเพิ่มเติม ตัวนี้ครับผม ก็เลื่อนไป มันก็มีให้เรียบร้อยนะครับ การเชื่อมต่อ OTG เราก็เปิดแค่นั้นเอง อันนี้เปิดอยู่แล้วเนี่ยครับ ตอนแรกจะเป็นอย่างนี้ การเชื่อมต่อ OTG เราก็เปิดใช้งาน พอเปิดใช้งานเสร็จเนี่ยครับ พร้อมใช้แล้วมันง่าย แล้วก็ใช้ แจ็ค OTG ธรรมดาเลย เป็นหัวแบบทั่วไป ใช้ได้หลายรุ่นหัวแบบนี้ทั่วไปเลย ก็เสียบเข้าไป เสียบเข้าไป แล้วก็ถ้าเป็นเมาส์สายเราก็เสียบได้เลย แต่ตอนนี้มันเป็นเมาส์ไร้สาย ผมก็แค่ใช้อะแดปเตอร์ตัวนี้เข้าไปก่อน นะครับ พอเสียบเข้าไปดูนะครับ เนี่ยครับ มีเมาส์ขึ้นเลย เรียบร้อย สมมติว่าเราจะเปิด สอนใช้งานโปรแกรม เนี่ยอย่างหน้าจอ เนี่ยจะเข้าไลน์ครับเนี่ยครับก็คือขึ้นรูปเมาส์เวลาอัดหน้าจอนะครับก็จะขึ้นให้เลยว่าชี้ตรงนี้เข้าตรงนี้ดูรูปเข้า Google Chrome เข้า Play Store เห็นไหมก็ แค่ double click เข้าไปเนี่ยฮะ คือใช้เมาส์ได้เลย เนี่ยง่ายๆ เนี่ยคลิกครั้งเดียว คลิกครั้งเดียวไม่ต้อง double click นะฮะ ใช้งานได้เหมือนคอมเลยครับผม เนี่ยโอเค ใช้คีย์บอร์ดก็ได้นะครับไม่ใช่ธรรมดานะครับผมให้ดูอันนี้คือลองกับเครื่องทั่วๆไปก่อนที่มันไม่มีปัญหามันง่าย แต่ซัมซุงที่ผมมีเนี่ยมันยาก เนี่ยครับผมจะเสียบคีย์บอร์ดเข้าไปเลยนะครับผม ก็เอาเมาส์ออก เปลี่ยนเป็นคีย์บอร์ดไม่ต้องติดตั้งอะไรนะครับเปิดครั้งเดียว เนี่ยนะครับ พอเป็นคีย์บอร์ด ลองเข้าที่ Google เข้าที่ Google ลองพิมพ์ อะไรก็ได้เห็นไหมฮะ เนี่ยฮะพิมพ์ได้ โอเคนะครับเนี่ยพิมพ์ได้ ทีนี้มาดูการเปิดใช้งาน พอร์ต OTG นะครับของ Samsung นะครับ อันนี้เป็น Samsung Galaxy A51 นะครับรุ่นอื่นก็จะคล้ายๆกันนะครับของ Samsung ก็คือใช้แจ็คแบบนี้อันนี้ผมซื้อมา100 กว่าบาทแต่ถูกกว่านี้ก็มีนะครับผมใจร้อนผมเลยวิ่งไปซื้อที่ห้างมาก่อน บางที่ 20-30 ก็มีนะครับอันนี้150 บาทนะครับผม แล้วผมก็จะต่อเมาส์ไร้สายเข้าไปนะครับผม นี่คือถ้าเป็นเมาส์สายก็ต่อเข้าไปได้เลยเสียบได้เลยแต่อันนี้บังเอิญเป็นไร้สายเพราะว่าไอ้เมาส์สายผมไม่มีครับผมเลิกใช้ไปนานแล้วมีแต่แบบนี้นะครับ2ตัวก็แบบนี้ทั้งหมดเลยเอาเข้าไปดูนะครับผม ที่ผมจะสอนต่อไปนี้นะครับที่จะแนะนำต่อไปนี้คือจะใช้เมาส์ตัวนี้ควบคุมนะครับผมใช้เมาส์ตัวนี้ควบคุมโดยการบันทึกภาพหน้าจอจากโทรศัพท์นะครับ เอามาดูกันเลยครับผมวิธีเปิดใช้งานพอร์ต OTG ของ Samsung นะครับผมอันนี้คือผมติดตั้งแล้วนะครับผมจะใช้เมาส์ตัวนี้ควบคุมนะครับผม ดูเลยนะครับ เนี่ยครับ นี่ครับเมาส์จริงๆเลยนะครับเข้าไปที่ตั้งค่านะครับ เข้าไปที่ตั้งค่า ทีเนี้ย แล้วแต่รุ่นนะครับผม ให้เราเข้าไปตรง เมนูคำว่า ตัวนี้ครับ ตัวล่างสุดนะครับ เกี่ยวกับโทรศัพท์ครับผม คลิกเข้าไปเลยครับ มาตรง เมนู ข้อมูลซอฟต์แวร์ครับ คำว่าข้อมูลซอฟต์แวร์นะครับก็คลิกเข้าไป ทีนี้มันจะมีขึ้นเวอร์ชั่นตัวเลขเยอะแยะแหละครับให้เราไปที่หมายเลขรุ่นครับผม หมายเลขรุ่นตัวนี้ เดี๋ยวอยากจะให้ดูมันจะโชว์อย่างนี้ครับเราคลิกไปหลายๆครั้งนะครับลองคลิกครั้งแรกเนี่ย พอคลิกไปสักพักมันจะบอกว่าเหลืออีก4ขั้นตอนก่อนที่คุณจะเป็นผู้พัฒนาซอฟต์แวร์เราก็กดจนกว่ามันยอมรับนะครับ2 1เนี่ยครับมันก็จะให้ใส่รหัสถ้าเครื่องไหนไม่มีรหัสล็อกก็ไม่ต้องใส่ก็คือผ่านไปได้เลยแต่ตัวนี้จะมีรหัสล็อก ซึ่งอันนี้ก็คือมาตรฐานมาเฉยๆผมยังไม่ได้ตั้งก็เนี่ยคือปลดล็อก ปลดล็อกบางทีก็จะเป็น PIN แล้วแต่เราตั้งไว้นะครับทีนี้หลังจากปลดล็อกเรียบร้อยเราก็กลับมาที่หน้าเมนูของเมนูตั้งค่านะครับเมนูหลักของการตั้งค่านะครับ เลื่อนมาข้างล่างสุดทางเลือกผู้พัฒนา คือตอนนี้เราเป็นผู้พัฒนาโปรแกรมเรียบร้อยแล้วงั้นเข้าไปเลย เนี่ยครับเปิดใช้งานเรียบร้อยแล้วคือของผมเนี่ยพอเปิดแล้วเปิดเลยนะครับไม่ต้องมาทำอีกนะครับผมเปิดแล้วก็สามารถเสียบเมาส์ใช้ได้เลยเสียบ USB อะไรใช้ได้เลยว่างั้นเถอะ โหลดเพลงโหลดอะไรได้หมดจาก USB นะครับผม ก๊อปปี้อะไรได้หมด ทีนี้ก็ไปที่ ให้มาที่ตรงนี้นะครับตอนแรกมันจะปิดอยู่นะครับผม ให้เราเปิดนะครับ ให้เราเปิดตัวนี้การปลดล็อก OEM เปิดเลยครับ มันก็จะถามรหัสอีก ก็ใส่ไปนะครับผม เปิดใช้งาน ก็ข้างมาตัวข้างล่างนะครับผมเลื่อนมาอีก จะมีการแก้ไขข้อบกพร่อง USB ตรงนี้ก็เปิดครับผม เปิด3จุดแค่นี้แหละครับมันก็จะทำเอาไม่ทำรหัสโอเค แค่นี้ ถือว่าเสร็จแล้วครับผม ทีนี้เราก็จะใช้พอร์ต USB กับโทรศัพท์ Samsung รุ่นนี้ได้แล้วครับ เนี่ยกลับไปดูนะครับผมนี่คือหน้าจอใช่ไหมเนี่ยเลื่อน scroll ตรงเมาส์ได้เลยเนี่ยคือใช้เมาส์ควบคุมนะครับเมาส์ล้วนๆเลยครับ นี่ครับนี่ครับโอเค โอเคครับผมครับก็จบไปนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับคืออยากมาแบ่งปันเพราะว่าผม พยายามดูคลิปดูอะไรแล้วใน YouTube มันก็มีแต่เป็นเมนูภาษาอังกฤษแล้วก็ ไม่พูดนะครับปิ๊บปิ๊บปิ๊บดูแทบไม่ทันแล้วก็เมนูมันจะไม่ค่อยเหมือนกันพอดีตัวเองพอทำได้แล้วก็เลย คิดถึงนะครับคิดถึงอยากมาบอกต่อว่างั้นเถอะสรุปแล้วใช้ได้ทั้งเมาส์แล้วก็ คีย์บอร์ด นี่ครับต่อใช้ได้เลยแต่คีย์บอร์ดก็ไม่จำเป็นแล้วครับเพราะว่า มันกดในมือถือมันก็ง่ายอยู่แล้วว่างั้นเถอะแต่เมาส์นี่ดีอย่างนะเพราะว่าเวลาเราจะอัดคลิปอย่างเงี้ย เราไม่ต้องถ้ากล้องรุ่นไหนที่ไม่มีตั้งค่าเวลาถ่ายหรือว่าคำสั่งคำพูดอะไรอย่างเงี้ยนะครับคือ เราก็ใช้เมาส์นี่แหละกด สามารถกดอัดบันทึกได้เลยโดยไม่ต้องเดินเข้าไปนะครับนี่คือเมาส์ไร้สายนะครับผมโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้นะครับผมฝากกดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ